สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกัน ผมจะมาเล่าเรื่องของจริตกับการเรียนรู้นะครับ ซึ่งจะพูดถึง 6 จริตด้วยกันที่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาตนเองการเรียนรู้ หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าการจัดการเรียนการสอนแต่ละครั้ง การเรียนรู้แต่ละครั้งเนี่ยทำไมเวลาให้เนื้อหาเหมือนกัน ผู้สอนคนเดียวกัน หรือในสภาพแวดล้อมเดียวกัน แต่ทำไมวิธีการเรียนรู้หรือผลลัพธ์ที่เกิดจากการเรียนรู้นั้นจึงมีความแตกต่างกัน วันนี้ผมเลยจะมาเล่าถึงในเรื่องของจริตทั้ง 6 นะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ จริตที่ 1 ก็ว่าด้วยเรื่องของราคะจริตนะครับ เป็นสภาวะจิตที่หลงติดในรูปรสกลิ่นเสียง และสัมผัสจนเป็นอารมณ์ บุคคลประเภทนี้มักจะมีบุคลิกดี มีน้ำเสียงที่นุ่มนวลไพเราะ ชอบความสวยงาม ชอบความหอมกรุ่น ชอบความไพเราะ ชอบรสชาติ ไม่ชอบคิดแต่ชอบจินตนาการแบบเพ้อฝัน จึงส่งผลให้ผู้นั้นมีความปราณีตอ่อนไหว ละเอียดอ่อนช่างสังเกต มีบุคลิกหน้าตาดี และเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วๆไปที่ได้พบเห็น น้ำเสียงแล้วก็วาจาไพเราะนะครับ ชอบเข้าสังคมและพบปะผู้คน มีความสามารถในการสนทนาและเจรจาต่อรอง ชอบการประชาสัมพันธ์และงานที่ต้องใช้บุคลิกภาพ แต่มักเป็นคนที่มีสติหรือมีสมาธิในการทำงาน อาจจะน้อยนะครับ ขาดการวางแผนเป้าหมายที่ชัดเจน ภาวะความเป็นผู้นำน้อย ขี้เกรงใจคน ขาดหลักการ ชอบพูดจาด้วยคำอ่อนหวาน แต่ไม่อาจจริง อารมณ์รุนแรง และก็เป็นคนที่อิจฉาริษยานะครับ ส่วนจริตที่2ก็คือโทสะจริต เป็นสภาวะจิตที่โกรธง่าย อารมณ์ฉุนเฉียว บุคคลประเภทนี้มักมีลักษณะจิตขุ่นเคือง โกรธง่าย มีความยึดมั่นในความคิดตัวเองสูง พูดแบบตรงไปตรงมา ชอบแสดงทัศนะของตนเอง ยึดมั่นกฎเกณฑ์และกติกา เป็นคนที่ชอบอุทิศตัวทุ่มเทให้การงานมาก มีระเบียบวินัยสูง ตรงต่อเวลา ชอบคิดวิเคราะห์ มีความจริงใจต่อผู้อื่น สามารถพึ่งพาได้ ไม่โลภนะครับ เป็นคนที่มีจิตใจขุ่นมัว แต่มักเจ็บป่วยได้ง่าย เนื่องจากมีความนะครับ เมตตาน้อย ไม่เป็นที่น่าคบของคนทั่วๆไป มีความคิดสร้างสรรค์น้อย บุคคลประเภทนี้จึงต้องหมั่นสังเกตอารมณ์ของตนเอง แล้วก็พยายามนะครับ มีเมตตาต่อคนอื่นรอบข้างให้มาก ควรไตร่ตรองคำพูดเมื่อต้องพบปะผู้คน และก็ไม่ควรจริงจังกับโลกมากนัก ต้องเปิดใจกว้างรับความคิด ใหม่ๆนะครับ รับความคิดของคนรุ่นใหม่ ส่วนจริตที่3เรียกว่าโมหะจริตเป็นสภาวะจิตที่มักอยู่ในสภาพ ง่วงนะครับหาวนอน ซึมเศร้าบุคคลประเภทนี้เป็นคนชอบพูดจาเบาๆนุ่มนวลอ่อนโยน ยิ้มง่ายอารมณ์ไม่ค่อยเสียไม่ค่อยโกรธใครไม่ชอบเข้าสังคมไม่ชอบทำตัวเป็นจุดเด่น จึงทำให้เป็นคนที่ฟุ้งซ่านนะครับน้อย แต่เข้าใจอะไรได้ง่ายและชัดเจนมีความรู้สึก มักตัดสินใจอะไรได้ถูกต้องทำงานเก่งโดยเฉพาะงานประจำ ไม่ค่อยทุกข์หรือเครียดมากนักเป็นคนดีเป็นเพื่อนที่น่าคบไม่ทำร้ายใครแต่มักจะขาดความมั่นใจในตนเองประเมินค่าตนเองต่ำหมกมุ่นเรื่องตนเองไม่สนใจคนอื่น ไม่จัดระบบความคิดทำให้เสมือนไม่มีความรู้ไม่มีความเป็นผู้นำไม่ชอบเป็นจุดเด่นสมาธิสั้นและอารมณ์อ่อนไหวง่าย ดังนั้นบุคคลประเภทนี้ จึงควรตั้งเป้าหมายชีวิตนะครับให้มีความชัดเจนฝึกสมาธิสร้างพลังจิตเข้มแข็ง ให้จิตนั้นออกจากอารมณ์โดยจับการเคลื่อนไหวของร่างกายหรือเล่นกีฬา แสวงหาความรู้สร้างความแปลกใหม่ให้กับชีวิต และต้องจัดระบบความรู้ความคิดของตนเอง ส่วนจริตที่4นะครับเป็นเรื่องของวิตกจริตเป็นสภาวะจิตที่กังวลสับสนวุ่นวายและฟุ้งซ่าน บุคคลประเภทนี้จึงชื่นชอบการพูดจา ฟุ้งซ่านอยู่ในโลกของความคิดไม่ใช่โลกของความจริง เราเห็นว่าในยุคของโลกออนไลน์นะครับก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่อยู่ในโลกของความคิดอยู่ในโลกของความเสมือนจริง แต่บางครั้งนะครับการมองโลกในแง่ร้ายกับคนอื่นก็มักจะเอาเปรียบกลั่นแกล้งตนเองนะครับ มีอัตราสูงคิดว่าตนเองเก่งนะครับอยากรู้อยากเห็นไปทุกเรื่อง อยากรู้เรื่องชาวบ้านนะครับชอบผลัดวันประกันพรุ่งอย่างไรก็ตามนะครับบุคคลประเภทนี้ก็ยังเป็นคนที่เป็นนักคิดมีวิสัยทัศน์ชอบคิดวิเคราะห์เรื่องต่างๆชอบพูดจูงใจคนนะครับแล้วก็ชอบมองหาจุดด้อยที่ตัวบุคคลอื่น จึงทำให้ขาดความคิดแบบองค์รวม ชอบเปลี่ยนแปลงความคิดตลอดเวลาไม่ค่อยรักษาสัญญามักตัดสินใจผิดพลาด ก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาททำร้ายจิตใจเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น มักมีความทุกข์เพราะเห็นแต่ปัญหาแต่หาทางแก้ไม่ได้ดังนั้นบุคคลประเภทนี้จึงควรฝึกฝนตนเอง ให้มีสงบสติอารมณ์นะครับอย่าฟุ้งซ่านสร้างวินัยกับตนเอง ฝึกคิดแบบองค์รวมและมองโลกในแง่ดีบ้างก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วนจริตที่5ก็คือในเรื่องของศรัทธาจริตเป็นสภาวะจิตที่มีปรัชญา หรือหลักการของตัวเองพยายามผลักดันให้ตนเองและบุคคลอื่นบรรลุถึงจุดหมายนั้น บุคคลประเภทนี้มีความยึดมั่นในหลักการหรือความเชื่อคิดว่าตนเองเป็นคนดีน่าศรัทธาดีเลิศประเสริฐศรีกว่าคนอื่นเป็นคนจริงจังพูดจาดีมีหลักการ จึงเป็นคนที่มีพลังจิตสูงและเข้มแข็งพร้อมที่จะเสียสละเพื่อผู้อื่น ต้องการการเปลี่ยนแปลงตัวเองและสังคมไปสู่สภาพที่ดีมีพลังขับเคลื่อนมหาศาลมีความเป็นผู้นำ ยังไงก็ตามนะครับ บุคคลประเภทนี้มักเป็นคนหูเบา ความเชื่อมักอยู่เหนือเหตุผลถูกหลอกได้ง่ายไม่ค่อยยอมรับความคิดที่แตกต่างไม่ประนีประนอม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตนคิดว่าถูกต้องบุคคลประเภทนี้ควรที่จะเรียนรู้และต้องใช้หลักเหตุผลพิจารณาเหนือความเชื่อมีสติรู้ตัวเปิดใจกว้างยอมรับความคิดใหม่ๆลดความยึดมั่นในตัวบุคคลหรืออุดมการณ์ ส่วนจริตอันดับที่6อันดับสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของพุทธิจริตเป็นสภาวะจิตที่เน้นการใช้ปัญญาในการไตร่ตรองมองหาเหตุผลมาแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งชีวิตส่วนตัวชีวิตการทำงาน บุคคลประเภทนี้ มีความสนใจเรื่องการยกระดับและพัฒนาจิตวิญญาณ เป็นคนมีเหตุมีผลมองเรื่องราวต่างๆตามสภาพความเป็นจริง พร้อมที่จะเรียนรู้และยอมรับความคิดที่แตกต่างของคนอื่นที่แตกต่างจากตนเอง ใฝ่เรียนรู้ช่างสังเกตมีเมตตา ไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นและก็เรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหานะอย่างถูกต้องพยายามเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆและก็ไม่กังวลในสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของอนาคตพยายามปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ มีความเป็นกัลยาณมิตร บุคคลประเภทนี้มักจะไม่ค่อยมีความเป็นผู้นำ จิตไม่มีพลังพอที่จะดึงดูดคนให้คล้อยตาม ดังนั้นจึงควรพัฒนาจิตให้เป็นผู้ที่มีพลังขับเคลื่อนที่แรงขึ้นเพิ่มความเมตตาและพยายามทำให้ตนเองนั้นมีประโยชน์กับสังคมมากขึ้น ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าทั้งจริตทั้ง6นั้นผู้เรียนบางคนอาจจะมีหลายจริตในคนคนเดียวกันหรือบางคนอาจมีจริตบางอย่างที่โดดเด่นนะครับซึ่งจริตเหล่านี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องของการเรียนรู้ว่าสอดรับอย่างไรกับจริตของแต่ละบุคคลเราก็จะสามารถออกแบบหรือพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนหรือวิธีการส่งผ่านการเรียนรู้ต่างๆได้ ดังนั้นการศึกษาจะต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงในตัวบุคคลผ่านการเรียนรู้ ที่เกิดจากการซึมซับจากสภาพความคิดสภาพแวดล้อม นำสิ่งเหล่านี้นะครับมาปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับจริตของผู้เรียนจริตของตนเองการศึกษาจึงเปรียบเสมือนพลังขับเคลื่อนทางความคิดและแนวปฏิบัติของการใช้ชีวิตที่มีคุณค่าและความหมาย การศึกษาไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อสร้างกรอบความคิดให้อยู่กับ บุคคลนะครับหรือความคิดที่เหนือบุคคลอื่น หรือความคิดที่เชื่อว่าการศึกษานั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ตนเองนั้นมีศักยภาพหรือไปเอารัดเอาเปรียบของคนอื่นในสังคมแต่จะต้องมองว่าการศึกษานั้นนำมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรให้มีคุณค่ามีความหมายรู้จักนำไปใช้ช่วยเหลือบุคคลอื่นแล้วก็สร้างสรรค์ให้สังคมนั้นอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขนะครับ ซึ่งผมคิดว่าจริตทั้ง6เหล่านี้สามารถนำไปใช้ในการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนแล้วก็พัฒนาเยาวชนให้เป็นผู้ที่มีจริตให้สอดคล้องสอดรับกับการเรียนรู้ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับสวัสดีครับ